สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ คือโดยเฉพาะมือใหม่ นะครับ มือใหม่ที่เพิ่ง เริ่มหัดปลูกอ้อย นะครับ และก็หัดเพาะอ้อยนะครับ เพาะชำอ้อย โดยเฉพาะ ที่ว่าเราจะชำเป็นข้อตานะครับ เราตัดเป็นข้อตาแล้วก็เอามาชำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็คือ นะครับ การชำข้อตาอ้อยแบบ มีทั้งหมดสามแบบนะครับ โดยที่ว่าเราตัดมาข้อตาเดียวนะครับสามรูปแบบ นะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สาม นี่นะครับ การเพาะอ้อยนะครับ เพาะอ้อยเนี่ยมันก็มี หลายวิธีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดเพาะชำกันแบบไหนนะครับ แต่นี่ก็คือ นะครับ เป็นการเพาะชำแบบอ้อยข้อตาเดียวนะครับ อ้อยนี้นะครับก็คือผมได้รับ ความ คือน้องๆคนหนึ่งนะครับ คือน้องสุไลมานนะครับ เป็นคนเอามาให้นะครับ เอามาให้ก็คือ รู้จักกันเป็นอ้อยสายพันธุ์ใหม่นะครับ อ้อยสายพันธุ์ใหม่ เพิ่งออกมานะครับ คือยังไม่มีชื่อ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ว่าจะชื่อพันธุ์อะไร แต่ว่าก็มีเบอร์มีรหัสเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เพิ่งออกมาไม่นาน นะครับ ตอนนี้ก็ เพาะชำไว้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ขอแบ่งนะครับ คือขอแบ่งมาสามต้นนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำพันธุ์นะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เพาะเองนะครับ ผมไม่ได้เพาะชำเอง แต่ว่าน้องเขาเพาะชำมาให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาให้เมื่อวาน นะครับ เอามาให้เมื่อวานนี้ ซึ่งน้องเขาก็ อ่า บอกว่าดูมาจากอาจารย์หลายๆอาจารย์ก็คือการเพาะชำก็คือไม่เหมือนกันแต่ละอาจารย์นะครับ ก็เลยน้องก็เลยเพาะแบบสามรูปแบบเลย เพราะว่าที่ดูในคลิปใน YouTube อะไรต่างๆ ก็จะเพาะกันสามรูปแบบ อ่าก็เลยไม่รู้ว่าแบบไหนจะดีกว่านะครับ น้องก็เลยแบบเพาะชำแบบทั้งสามรูปแบบเลย เพื่อที่จะดูว่า อ่าเพาะแบบไหนดีกว่ากันนะครับ ทีนี้ก็ ผมจะให้ดูก็คือ อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่ง นะครับรูปแบบที่หนึ่งอันนี้เหมาะสำหรับคน ใหม่ๆนะครับที่เพิ่งหัดเพาะนะครับหัดปลูกอ้อยก็จะได้ดูไว้นะครับ แบบที่หนึ่งนี้ก็คือ เนี่ยนะครับ ตัดข้อตาเสร็จก็ เพาะเป็น วาง วางท่อนพันลงแล้วก็ เอา ตาอ้อย ขึ้นข้างบนนะครับเนี่ยตาอ้อยจะอยู่ข้างบน ตาอ้อยจะอยู่ข้างบน นี่คือแบบที่หนึ่ง นะครับ ส่วนแบบที่สอง ก็คือเอาท่อนพันธุ์นะครับ ใส่ลงไปนะครับลงไปข้างล่างลงไปตรงๆเลยก็คือตั้งในแนวยืนนะครับตั้งในแนวยืนแล้วก็ ตาอ้อยจะอยู่ด้านข้างนะครับ ไอ้นี้ตั้งนอน นะครับรูปแบบที่หนึ่งนี่คือตั้งนอนแล้วก็ตาอ้อยอยู่ข้างบน รูปแบบที่สองก็คือ อ่าตั้งยืน นะครับ ตาอ้อยอยู่ด้านข้างเนี่ยครับ ตาอ้อยอยู่ด้านข้าง อันนี้ตาอ้อยอยู่ด้านข้างนะครับ ส่วนแบบที่สามนะครับ แบบที่สามนี่ก็คือ ตั้งนอนนะครับตั้งอ้อย นอนลงแต่ว่าข้อตาจะอยู่ด้านข้างนะครับเนี่ยข้อตาอยู่ด้านข้าง นี่คือตั้งนอนในแนวยาวแบบนี้นะครับนี่แนวยาวแบบนี้แล้วก็ด้าน ตาอ้อยก็จะอยู่ด้านข้างนี้นะครับเนี่ยอยู่ด้านข้าง นี่คือสามรูปแบบแล้วก็เป็นการทดลองว่าแบบไหนจะ ขึ้นเร็วกว่า แล้วก็โตเร็วกว่านะครับ ก็คือมันก็ขึ้นมานะครับแตกหน่อมาทั้งสามรูปแบบแหละครับก็คือทั้งสามหน่อ แตกมาสามรูปแบบ แต่ทีนี้ก็คือ ให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับมือใหม่ได้ดูไว้ก็คือ ว่าแบบไหนที่จะสมควรทำและก็แบบไหนได้ผล มากกว่าได้ผลดีกว่านะครับ งอกก็คืองอกทั้งสามรูปแบบแหละครับ แต่ทีนี้ก็คือดูเอาเองนะครับว่านี่เพาะพร้อมกันนะครับวันเดียวกันเวลาเดียวกัน นะครับ ส่วนการแตกหน่อมานะครับการขึ้นเห็นไหมครับ แบบหนึ่ง แบบสองแบบสาม นะครับแบบที่หนึ่งก็คือ จะขึ้น ช้าที่สุด งอกมาช้าที่สุดแล้วก็โตช้าที่สุดนะครับเพราะเพิ่งขึ้นมานิดเดียว แบบที่สองนะครับเนี่ยโตเร็วเริ่มมีใบออกแล้ว นะครับ ส่วนแบบที่สาม ก็คือโตเร็วที่สุด เนี่ยครับ โตเร็วสุดเลยวันเวลาเดียวกันเพาะ อ่าทีนี้ก็จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมแบบที่สาม ถึงได้โตเร็ว เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพอเราตั้งเอาตาอ้อยไว้ด้านข้างนะครับเอาตาอ้อยด้านข้างเนี่ย พอตาอ้อยเขางอกมาปุ๊บ ที่ อ่ารอบๆข้อตานะครับ เขาก็จะงอกรากมาพร้อมกับหน่อ งอกรากมาพร้อมกับตาอ้อยที่มันงอกเป็นต้นออกมาเนี่ยมันจะงอกมาพร้อมๆกัน เขาก็เลยมีรากเยอะพองอกออกมาปุ๊บอ้อยเขาก็จะได้กินอาหารทันที นะครับ เขาก็จะได้กินอาหารทันทีเขาเลยต้อง โตเร็ว นะครับเลยโตเร็วที่สุด นะครับ ส่วนแบบที่สอง ที่มันอ่าลองลงมาแบบแบบที่สามก็คือ นอกจากว่ารากจะขึ้นรอบๆข้ออ่าต้นแม่ลำแม่ของอ้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับพอก็งอกออกมาแบบนี้ รากของเขาก็จะได้กินอาหารด้วย เนี่ยครับ ได้กินอาหารด้วย แต่ก็ได้กินน้อย กว่า แบบที่สามนิดหนึ่ง หน่อยหนึ่งแบบที่สามนี่ก็คือได้กินทั้งต้นแม่แล้วก็ได้กินทั้ง หน่อที่ขึ้นมาใหม่เลยนะครับก็ได้กินพร้อมกันก็เลยโตเร็วมากที่สุดนะครับ ส่วนแบบที่สองก็โตมาก็ใช้ได้เพราะว่าก็ได้กินอาหารอุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะครับได้กินอาหารอุดมสมบูรณ์เหมือนกัน ส่วนแบบที่หนึ่ง นะครับ ตั้งนอนแล้วก็นออยู่ข้างบน ทำไมถึงโตช้าก็คือเนี่ยแหละครับ ครั้งแรกเลยพอเราเริ่มเพาะเนี่ยรากมันก็จะงอกมาจากต้นแม่ก่อนนะครับ รากจะออกมาจากต้นแม่แต่รากที่จะออกมาจากหน่อเนี่ยนะครับเขาจะงอกมาช้ากว่าแบบที่สาม นะครับ นี่ถ้าใส่ดินไม่ไม่ปิดมิดนะครับไม่ไม่ไม่จมดินไม่อยู่ใต้ดินเนี่ย รากที่ขึ้นมาจากหน่อจะ ยังไม่งอกนะครับจะงอกช้าส่วนรากที่ได้กินอาหารก่อนก็คือรากจากต้นแม่ นะครับ เขาก็เลยโตช้าที่สุดนะครับนี่ก็คือสามรูปแบบสามเหตุผลนะครับ ว่าทำไมอ้อย เพาะ ไว้สามรูปแบบ ในวันเดียวกันถึงโตไม่พร้อมกันก็คือ เหตุผลแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมือใหม่ที่จะหัดเพาะอ้อยนะครับ ก็คือบอกได้ว่าบอกได้เลยว่า ใช้ได้ทั้งสามรูปแบบนะครับใช้ได้ทั้งสามรูปแบบส่วนจะ จะถนัดจะทำแบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ที่ผมเคยทำมาทุกครั้งทุกครั้งโดยที่เพาะอ้อยข้อตาเดียวนะครับผมก็ทำทั้งสามรูปแบบเนี่ยแหละครับคือทดสอบมาทั้งสามแบบแล้วนะครับทั้งสาม สามรูปแบบเนี่ยก็คือการที่เราตั้งนอน แล้วก็เอาข้อตาไว้ด้านข้างนะครับจะได้ผลที่สุดนะครับอ้อยจะขึ้นเร็ว และก็โตเร็วนะครับแล้วก็จะ เสี่ยงมาไม่มีความเสี่ยงเท่าไหร่ อาจจะมีบ้างที่ไม่ขึ้นนะครับก็คือของธรรมดาแต่ส่วนมากก็คือรอด และก็โตเร็วนะครับ ส่วนรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยก็โอกาสที่ จะตายก็มีที่ผมเคยเจอก็คือมันงอกขึ้นมาแล้วนะครับงอกเป็นหน่อแบบนี้ครับ แต่สักพักมันจะเหี่ยวเฉาตาย ที่เหี่ยวเฉาตายเพราะว่าบางต้น ที่เราเพาะ ก็คือ หน่อขึ้นมา แต่ราก ที่ขึ้นมาจากหน่อเนี่ย เขาไม่งอก บางต้นนะครับคือคือบางต้นคือจะงอกเฉพาะลำแม่เฉพาะ ท่อนแม่ พอ หน่อนะครับพอหน่อที่ขึ้นมาเนี่ยครับ ที่เขาไม่มีรากของตัวเองเนี่ย พอเขาดูดน้ำเลี้ยงจากต้นพันธุ์หมด โดยที่รากเขาไม่งอกเนี่ย เขาก็จะเหี่ยวเฉาตาย นั่นคือเหตุว่าเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมเพาะขึ้นเป็นหน่อแล้วทำไมมันถึงเหี่ยวเฉาตายนะครับก็คือเหตุผลมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ดูกันแล้วนะครับดูคลิปนี้กันแล้วก็เลือกรูปแบบในการเพาะชำนะครับแล้วแต่ว่าใครจะพอใจเลือกทำกันแบบไหน แต่ที่ผมทำมาก็คือรูปแบบที่สามก็คือได้ผลมากที่สุด นะครับ เอาละครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไร่อ้อยสมใจกันด้วยนะครับคลิปนี้เผื่อมีประโยชน์กันบ้างนะครับ สำหรับท่านที่ปลูกใหม่เพาะพันธุ์ใหม่คนรุ่นใหม่ที่อยากจะปลูกอ้อย นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ